Happy birthday to you.
เฮ้ยร้องดังๆหนุ่มนาย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
เจ้านายกับน้าอาร์ตจงมีความสุข ในวันเกิดนะคะ สุขภาพแข็งแรงคุณพระรักษาคุ้มครองนะคร
นี่เขาครูก็มาด้วยเหรอ
ขึ้นมา
ับ ขอบคุณครับก่อนทำ
ขอบคุณครับก่อน
นั่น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 ขอบคุณครับก่อนเร็วๆ
ครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยว
นาน
ไปกินเป่าเป่า
มาเป่าทีนี้มาเป่ามา
เป่าก่อนเร็ว
เจ้านายเป่าเทียน
เป่าดับ เป่า เป่าแทนน้าอาร์ตด้วย นั่น
ดับแล้ว
เป่าอีก
ผมมือขับตัดก็ได้
พอแล้วมันจะ
โอ้
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
น้ำลายไปอยู่แน่ ขอบคุณครับอ่ะพูดสิ
ครับ
อย่าเอารถ
นั่นแหละ ขอบคุณครับก่อน
ครับ
เอารถครับ
ขอบคุณครับก้มหัวลงด้วย
เอารถครับ
ขอบคุณครับเออ
เอารถ